ฮะ
รถ
มารับรถเหรอ
เงินเขาเงินเขาจ่ายว่าเป็นหยังแต่ว่าเราเราเขาขี่เมื่อก็ได้ข่อยมี
<laughs> อันนี้พาพาไผมาออกรถ
ข่อยมีซื้อได้นี่มีซื้อขับรถคันนี้เนี่ยเออ
<laughs> นี่ พาไผมาออกรถ
ค่ะแม่ประมุขมาออกรถ
โอ้ไปเบิ่งข้างในไปเบิ่งข้างในไป แน่นอนเลยวะ อยากได้อยู่บ่
ยังไงอยู่
<laughs> อยากได้อยู่บ่ ไปฟันเอา
อืมเขาบ่ฟันดอก
พาแม่พาแม่ประมุขมาออกรถ
ว่าคือน้อยใช่ปะ
หืม
ว่าคือน้อย
เออ เขาไปนั่งเบิ่งอ่ะ
บ่จับ
เจมุก เจมุก
หรืออยู่นี่มัน
ออกรถ
นี่เลยคือกันมันเลย
จับเบิ่งแหน่
ตัวต่อทะเบียนนั่น
โอ้เงินแสน
เวลาเป็นตัวนี้เนี่ย
<laughs> อิหยังเนาะอันนี้
เอ้า
บ่มี
ไปพร้อมมา
จ่ายเขาสามหมื่นก็พอเนาะ
เออ
เงินแสนเอาไปไว้เฮือนจ่ายเขาสามหมื่นก่อนบ่ได้บ่
โอ้ยเข้าเชียร์ตั้งแต่มากองเลยนะ เขาจะให้
อ่า
ต้องถ่ายสมุดให้
เขาจะให้แต่สอนออกใหม่แล้วมา
เออ ชมน้ำบ้านแล้วก็สิเมื่อบ่วันนี้ แม่ประมุขเพิ่นออกรถครับออกรถใหม่ป้ายแดง ก็ได้พาเพิ่นมารับรถ
บ่มารับบ่ได้เพิ่นว่าบ่มีหมู่
โอ้โห ขี่ทางนอกบ่
มันมันมันถ่วงบุญคุณนานมันเฮาออกคือจังมันก็ไปอยู่บ่ แล้วสิเอา เดี๋ยวสิตัวมันขี่ลงมาถุงมันแดงมันอันมันลงมันแก่
รถใหม่ เจิมรถใหม่แม่ประมุข
เตรียมรถไหมก็ต้องขี่ตัวเนาะ
โอ้เจ้าของรถ เจ้าของเจ้าของรถครับเปลี่ยนแล้วเออ
ไปทางหน้าพุ่นตัว
เขาหดไปตั้งพี่
เนี่ยโหดไปทางพุ่น
ไม่ใช่ไปหดย้อนหลังเขาหดไปตั้งพุ่น
มันเป็นทางไหนคือเก่านะ
เออเจิมรถใหม่ใส่ใส่เบิ่งเลขเลขสวยบ่เลข เลขสวย เลขสวยครับ เจ้า
สี่สองสองห้าสี่สองสองห้า
เจิมรถใหม่เจมุกกุนครับเป็นหรือว่าเจ้าของรถนี่
เป็นเนี่ย
เอาเอา
ยังอีหมอย เขาหลอกบ่ล่ะ
หลอกเว้ย
อ้ายอ้าย
ใหม่
เขียนโน้ตบ่ได้
โอ้คิ้วขี้เกียจเด้เนาะ
<laughs> ร่ำรวยเงินทองมากมี
คน อันคนอัน ขับแข็งแล้วบ่
บ่
คอยเนี้ยสิครับ
ขับยังบ่แข็งโอ้ขึ้นมาเบิ่ง นั่น ตัวใกล้เจ้าเจ้าขับบ่เป็นเจ้าก็ต้องลองรถห่างไปซะก่อน
เอานี่ละคอยจะขับรถได้
บ่
เออ
โอ้
แต่ว่าเขาหัวงาม
ฮะ
ฮะจักบาท
ซื้อสด
โอ้ซื้อสดจักแสน
บ่แม่น
<laughs> จักแสนเจเจมุก
ซื้อสดแปดแสนเก้าพัน
โอ้
รวมสี
โอ้เจมุกเลยนี่
เท่านั้น เท่านั้น
นี่เจ้าก็ขับซาเล้งไว้ซะก่อน <laughs> ขี่ซาเล้ง โอ้ข้างหลัง
อ้าวมาถ่ายรูปเนี่ย
มีดอกไม้พร้อม
มีดอกไม้ด้วย
มีดอก ดอกไม้ของแถมหลายตัวนี้เนาะ
เบิ่งเบิ่งเข้า กระเป๋าเดินทาง ได้คนสิเดินทางไปใจ
อ๋อครับ มาอันมาเจิมรถใหม่แม่ประมุก
เบิ่งเพิ่นอยู่ว่า
แนวเจิมคือเหล้าขาว
หลายแล้วเนาะ
<laughs>
ไหว